เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ 5 พฤษภาคม 2568 อัปเดตกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เตรียม kick off มอบโฉนดต้นไม้ต้นยางพารา ในวันที่ 12 พฤษภาคม 2568 นี้ ล่าสุดรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นางนฤมล ภิญโญสินวัฒน์ ได้อัปเดตว่ากระทรวงเกษตรเตรียม kick off มอบโฉนดต้นไม้ต้นยางพารา ในวันที่ 12 พฤษภาคมนี้ โดยตั้งเป้าแจกทั่วประเทศนะคะ หวังช่วยชาวสวนแปลงสินทรัพย์ให้เป็นทุนเพิ่มรายได้ ยกระดับคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น นางนฤมล ภิญโญสินวัฒน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้กล่าวว่ากระทรวงเกษตรเตรียม kick off มอบโฉนดต้นไม้และโฉนดต้นยางพาราอย่างเป็นทางการ ในวันที่ 12 พฤษภาคม 2568 ที่จะมาถึงนี้ ณ ศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพเสริม นอกภาคการเกษตร อำเภอบางไทร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยมีเป้าหมาย เพื่อยกระดับความมั่นคงในการถือครองที่ดินของเกษตรกร โครงการดังกล่าวไม่ได้เป็นเพียงเอกสารรับรองการมีอยู่ของต้นไม้และต้นยางพารา แต่เป็นการเปิดประตูให้ต้นไม้และต้นยางพารานะคะ ให้กลายเป็นทรัพย์สินที่ใช้การได้ ทั้งในฐานะหลักทรัพย์เพื่อขอสินเชื่อ หรือทรัพย์ที่มีมูลค่าในระบบเศรษฐกิจไทย และเป็นนวัตกรรมที่ช่วยส่งเสริมการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างยั่งยืน รวมไปถึงคาร์บอนเครดิต และการสร้างรายได้เสริมจากเนื้อไม้ด้วยนะคะ กระทรวงเกษตรมีเป้าหมายให้ต้นไม้และต้นยางพาราสามารถออกโฉนดได้ทั่วประเทศ โดยเกษตรกรสามารถใช้ประโยชน์ในเชิงเศรษฐกิจได้จริง พร้อมทั้งสร้างแรงจูงใจในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และเพิ่มพื้นที่สีเขียวตามนโยบายต้นไม้แห่งชาติ ที่มุ่งสร้างพื้นที่ร้อยละ 40 ของประเทศ ซึ่งเรามุ่งมั่นในการดำเนินงานร่วมกับทุกภาคส่วน เพื่อผลักดันนโยบายให้เกิดผล โดยยึดแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง และเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืนของประชาคมโลก ทั้งนี้กระทรวงเกษตรจะเดินหน้าออกโฉนดต้นไม้ให้ครอบคลุมทั่วประเทศ โดยการทำงานเชิงรุกร่วมกับชุมชนในพื้นที่ปฏิรูปที่ดิน เพื่อให้พี่น้องเกษตรกรได้รับประโยชน์สูงสุดจากโครงการนี้ เราต้องการให้สินทรัพย์ของพี่น้องเกษตรกรมีราคาสร้างมูลค่าได้ เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกรให้ดียิ่งขึ้นต่อไป ข่าวดีนะคะ กระทรวงเกษตรเตรียม kick off มอบโฉนดต้นไม้ต้นยางพารา ในวันที่ 12 พฤษภาคม 2568 นี้